รู้แบบนี้หามากินนานแล้วมันคืออะไรไปดูกันเลย มันก็คือเจ้าถั่วอาซุกินั่นเอง เป็นถั่วสายพันธุ์ญี่ปุ่น ที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย อย่างแรก ช่วยป้องกันมะเร็งหรือเซลล์ร้าย สอง ช่วยเสริมสร้างกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรงไม่แตกหักง่าย สาม ช่วยบำรุงผิวพรรณ สี่ ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพราะถั่วอาซุกิมีโปรตีนที่มีประสิทธิภาพ ห้า ช่วยบำรุงหัวใจ หก ช่วยลดการเกิดโรคเบาหวานประเภทที่สอง เจ็ด ช่วยคุมหิวทำให้อิ่มนาน และกากใยของถั่วชนิดนี้ยังเป็นอาหารชั้นเลิศของจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกาย และในถั่วอาซุกิยังมีวิตามินอีกมากมาย รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมหามาติดบ้านกันไว้นะ เพราะเจ้าถั่วตัวนี้ทั้งถูกและดีและทำเมนูได้หลากหลาย ชอบข้อมูลสุขภาพแบบนี้อย่าลืมติดตามปั่นอร่อยกับ Sukkaii ด้วยนะ